วันนี้ทำผัดฉ่าทะเลค่ะ ใส่เครื่องกันแน่นๆ เอาให้จุใจกันไปเลย อันดับแรกค่ะ นำปลากระพงมาลวกในน้ำเดือดๆนะคะ เมื่อปลาสุกพอประมาณก็ตักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ มาผัดกันค่ะ เริ่มจากใส่น้ำมัน ตามด้วยพริกและกระเทียม ผัดจนพริกกระเทียมหอมเลยนะคะ แล้วจึงใส่ปลาหมึกกับกุ้งตามลงไป ผัดให้กุ้งกับปลาหมึกพอสะดุ้งไฟเล็กน้อย เราก็จะใส่มะเขือเปราะค่ะ แต่ด้วยความที่ซื้อมาเป็นเซตผัดฉ่ามันรวมมากันหมด เราก็ใส่ไปเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเซตผัดฉ่าเนี่ยก็จะมีพวกกระชายนะคะ แล้วก็กะเพรา แล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย และน้ำตาล ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ เป็นอย่างสุดท้าย แล้วผัดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ผัดฉ่าทะเลของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานได้เลย จานนี้เนี่ยทั้งแน่นไปด้วยเครื่องทะเลนะคะ แถมยังมีกลิ่นหอมจากสมุนไพรต่างๆ นับเป็นเมนูที่อร่อยครบเครื่องจริงๆค่ะ